เฮ้ย เอาละครับท่านผู้ชม เรากลับมากับสถานที่
Officer Copper here. Help is on the way, and we'll be there in approximately 9 minutes.
เอ้ย
Try to stay safe until then.
เหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์บางอย่าง เดี๋ยวไม่เราต้องเฮ้ยแต่ว่ามันเหตุการณ์ที่มันแบบว่าเฮ้ยอะไร Generator Power Bucket Bill เอ้าปิดเฉยเอ้าเผลอกดปิดเอ้าอันนี้อะไร เอ้าไม้ ไปปิดสักที่หนึ่ง งั้นปิดตรงนี้ โอเค ไงต่อ Prepare yourself เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดเหรอ แต่ว่าเรากลับมาที่ที่ว่า อีกครั้งหนึ่งนะครับกับสถานที่แห่งนี้เรียกได้ว่า นานแล้วนะที่ผมไม่ได้กลับมาที่นี่แต่ว่า รอบนี้มาคนเดียวครับไม่ได้มากับเพื่อนด้วย มาคนเดียวรอบนี้สมาคมผู้รู้ความจริงไม่อยู่นะครับ เพราะงั้นรอบนี้จะต้อง บายกู โอ้โหโลปัก ข้างล่าง มีหลุมข้างล่างด้วยเหรอ เหมือนคราวก่อนไม่มีนี่ใช่ไหม ไอ้นี่ที่มันอยู่ใน ปิด อะไรอะมันคืออะไรนี่ เฮ้ย เสียงมัน เสียงอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ โอ้ต้องบวกเฮ้ย ปิดหน้าต่างด้วยอ่ะปิด หน้าต่างนะครับ มีอะไรอีกไหม ปึ๊บเดี๋ยวนะกำลังงง Get more plank ซื้ออีกอะ ข้างบนจะมีอะไรไหม ไม่กล้าขึ้นเลยวะลงด้วยเผื่อมีเรื่องอะไรข้างล่างนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ด้วย เขาบอกว่าให้เราเพิ่ม signal strength ความแข็งแกร่งของสัญญาณ โอเคงั้นเราก็ต้องคอยเพิ่มอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหม Take banana เติม อุ้ยหน้าต่างตรงนี้เปิด หรือว่าเราต้องคอย คุ้มกันสถานที่นี้ไปเรื่อยเหรอผมอ่านในตรงนั้นไม่ทันนะครับ ผมอ่านข้อตกลงไม่ทัน เป็นว่า ข้างล่างนี้อาจจะมีบางอย่างลงไปดูปึ๊บ มันคืออะไรตรงนั้นอะ Get more tab เอาเป็นว่าเราทำตามที่เขาบอกเลยที่เขาสั่งไว้ รอจนกว่าตำรวจจะมาถึงนะครับ นี่ซ้ายล่าง 7 นาทีนะครับ แล้วก็ third level low คืออะไรอะระดับความยากเหรอ ตอนนี้ยัง low อยู่ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นในอนาคต รอบนี้ผมอยู่คนเดียว ค่อนข้างหลอนเลย แต่ว่าเหมือนคราวก่อนนี่มันค่อนข้าง อุ๊ย ปิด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 คราวก่อนนี่มันค่อนข้างร่อยหรอเลยนะ ไม่มีหน้าต่างไม่มีประตูด้วย ตอนนั้น <laughs> ตอนนี้มีประตูแล้ว เปิดปิดประตูได้แล้วอะ อุ้ยอุ้ย 55% ลดแป๊บ อุ้ย นี่ ระดับมันเพิ่มขึ้นอีกแล้วอะ Moderate Moderate เหรอ เราต้องคุ้มกันตัวเอง 6 นาที โอเค ไม่ได้ อย่าเพิ่งมีอะไรได้ไหม อุ้ย เปิดอีกแล้ว อย่าหวังว่าจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ย น่ากลัวจะเป่งเลย เอาไงดีวะเนี่ย เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวนะพลังงานจะหมด ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย โอเค ผมจำได้แล้ว พอจำได้แล้ว เราต้องไปตรงนั้นใช่ไหม โอเค ไปครับ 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 คือคราวก่อนเราก็ไปตรงนี้แหละ แต่คราวก่อนเราไปแบบไม่สุดไง มีคนไปด้วย รอบนี้เราไปคนเดียว โอ้ย restart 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 generator นะครับ ปึ๊บ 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 วิ่งกลับ รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรตามใช่ไหม part แรก แต่ว่า2ไม่ใช่งั้นดิ หน้าต่างเปิดอีกแล้ว ว่าต้องรออีก3นาทีครับ อุ้ย พลังงาน ด้านไหนเนี่ย ด้านนอกอีก เดี๋ยวนะตรงนี้ก่อน นี่ไม่มีอะไรนะครับ อาจจะปิดไว้ก่อนเฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ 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 ไปครับ ไปครับ ด้านนอก มีแบบปลั๊กอะไรไหม ไม่มี โอ้ ตายแล้ว โอ้ย ขึ้นไปข้างบนทำไมวะเนี่ย ข้างบนไม่มีอะไร ข้างบนดูเหมือนจะมีประโยชน์นะ ในอนาคต หน้าต่างเปิดอีกแล้ว เดี๋ยว เพิ่มพลังงานกันครับ เฮ้ย ไอเนี่ยตรงนี้ ไอซ้ายล่างนี่มันคืออะไร ไอแดงๆ เกิดอีกอย่างขึ้นวะ ไปครับ jump scare jump scare มาไหม ไม่มี jump scare โอ้ ไม่มี รู้สึกมันน่าจะมี jump scare อยู่สักช่วงหนึ่ง คือตอนนี้ผมลดกราฟิกอยู่เพราะมันค่อนข้าง มืด มองอะไรไม่เห็นเลย ปึ้ง ไม่มี <laughs> โอเค ไอเราก็ระแวงเลย โอเค ปึ๊บ ปิดครับ เฮ้ย บ้าจริง สมาคมผู้รู้ความจริงไม่มาวันนี้ ข้างบน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฮะ ปิดคู่ เอ้า เปิดคู่เลย เอ้า ไอ้ชาร์จ เปิด เฮ้ย เดี๋ยวนะ เลเวลมันคืออะไรอะซ้ายล่างอะไม่เข้าใจว่ะ critical อะ แอบในตู้ แอบเลยได้ไหมเนี่ย โอเค งั้น เฮ้ย ลงไปดูข้างล่างก่อน เฮ้ย เอาแยะ ปิดไว้ก่อนนั่น โอ้ ตาย เฮ้ย โอเค เดี๋ยวนะ แป๊บ โอ้ ตายแล้ว ขยันพังแล้วด้วย อะไร extreme วะ ความยากเหรอ ไอ้นี่มัน ผมแปลไม่ออกจริง ผมไม่เก่งจริง <laughs> ผมแปลไม่ออก extreme แล้วเนี่ย ผมรู้แค่ว่า extreme มันต้องสุดๆเลยอะ โคตรบ้า เดี๋ยว ไอ้ตรงนั้นพังอีก เดี๋ยวนะ เวละ โอ้สถานการณ์รู้สึกว่ามันยากมากเลยเนี่ย อันนี้มัน part 2หรือมันแค่เพิ่มความยากขึ้นมาวะ คือถ้าเราแพ้รอบนี้นะครับ ผมโปรดให้รู้เลยว่าผมจะไม่กลับมาที่นี่อีก ถ้าเราตายรอบนี้เราจะไม่กลับมาอีก กลับห้อง ลิขสิทธิ์ไหม ปิดก่อนแล้วนะครับ หน้าต่างเปิดอีกแล้ว เฮ้ย ตำรวจมาแล้ว หน้าต่างเปิดอีกแล้ว เฮ้ย ตำรวจมาแล้ว อะไรอ่ะ คุณเอาชีวิตรอดจนกระทั่งตำรวจมาถึงแล้วคุณก็ผ่านไปได้เรียบร้อยครับ easy ป่ะ